ร้านกาแฟนัดคอฟฟี่สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่ค้าจะมาสอนวิธีเติมเงิน คนละครึ่งนะคะ หรือว่าแอปกระเป๋าตังค์นั่นเองค่ะ ตอนนี้แม่ค้าก็เปิดเข้ามาแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ รอสักพักหนึ่งนะคะ เมื่อวานนะคะเป็นวันใช้คนละครึ่งวันแรก แล้วก็จะมีลูกค้าถามมาเยอะมากเลยแม่ค้าหนูจะเติมเงินยังไงคะหนูไม่มีเงิน800 บาท เราไม่จำเป็นต้องมีเงิน800 บาทก็ได้นะคะ เรามีเท่าไหร่เราก็เติมไปเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้วันละ150 บาททุกวันก็ได้นะคะ เขาคือกำหนดไว้ให้เฉยๆว่า ใช้ได้ไม่เกินวันละ150 บาท รัฐบาลออกให้ครึ่งหนึ่งเราออกครึ่งหนึ่ง สมมุติเรามีเงินอยู่50 บาท เราก็จะเติมแค่50 บาทก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเติมวันละ150หรือเติมทีเดียว800ไม่จำเป็นนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่ค้าจะ ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะเข้ามาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้แม่ค้ามีเงินในแอปอยู่0 บาทนะคะ จากนั้นให้เรากดแถบสีเขียวตรงนี้นะคะ เป็นการเติมเงิน เราก็จะมาเจอหน้านี้เลือกธนาคารนะคะ คลิปนี้แม่ค้าจะเป็นเลือกเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ตามด้วยQR พร้อมเพย์นะคะ ก็จะเป็น หน้า QR code ของเรา เสร็จแล้วก็กดไปที่บันทึก พอเราบันทึกเสร็จแล้วเราก็ย้อนกลับไปที่แอปพลิเคชันนะคะแอปพลิเคชันธนาคารไทยพาณิชย์เมื่อกี้อะค่ะ จากนั้นให้เราเลื่อนมา ล่างสุดเลยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเปิดแอปค่ะ เปิดแอปเข้ามารอสักครู่นะคะ ก็จะเป็น หน้าธนาคารไทยพาณิชย์ของเราค่ะ หน้านี้แล้วให้เรากดไปตรงที่สแกนจ่ายนะคะ สแกนจ่ายเสร็จแล้วรอสักครู่ก็จะเป็น เห็นปุ่มตรงนี้ไหมคะที่เป็น รูปภาพอะค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ คลิกเข้าไปเสร็จแล้วเราก็ไป เลือกบาร์โค้ดที่เราบันทึกไว้นะคะ ธนาคารเขาก็จะให้ใส่รหัสนะคะ ใส่รหัสแอปธนาคารของเรา เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินนะคะ อันนี้แม่ค้ามีเงินอยู่100 บาทนะคะ แต่ว่า แม่ค้าจะไม่เติม100 บาท แม่ค้าจะเติม50 บาทนะคะ โอเค เติมเงิน50 บาทนะคะ เติมเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วให้เราย้อนกลับไป ที่เดิมนะคะ อันดูไปที่เดิมเลย ไปเช็คดูว่า เงินเข้ากระเป๋าตังเราหรือยังนะคะ ค่ะย้อนกลับไปเรื่อยๆนะคะจนจะ มาถึง หน้าเดิมของเราอะค่ะ ตอนนี้เงินแม่ค้าก็เหลืออยู่50 บาทแล้วนะคะคือว่าเงินออกจากแอป ไทยพาณิชย์ไปแล้วนะคะเราก็จะย้อนกลับมาดู ที่แอปกระเป๋าตังค์นะคะว่า เงิน50 บาทที่เราเติมเข้าไปนั้นมาหรือยังโอเคนะคะ เงินเข้ามาแล้วนะคะ50 บาทนี่นะคะตรงนี้50 บาท นี้เรามาดูนะคะว่าจะใช้ยังไงให้กดไปตรงที่คำว่าใช้สิทธิ์นะคะ ใช้สิทธิ์เราจะมาเช็คดูก่อนว่า เงินในแอปกระเป๋าตังค์ รัฐบาลเขาเข้าให้แล้วใช่ไหมคะ800 บาทเมื่อวานแล้วก็ เรามีสิทธิ์ที่จะใช้เงินได้ขั้นต่ำวันละ150 บาท150 บาทหมายถึงว่ารัฐบาล ให้ขำวันละ150นะคะ อันนี้เราก็เข้ามาดูหน้านี้แล้วเราก็ลองมากดปุ่มตรงสแกนใช้สิทธิ์ดูนะคะ กดคำว่าสแกนใช้สิทธิ์นะคะ แล้วก็รอสักครู่มันขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้แอปนะคะเขาก็จะให้เลือกขณะใช้แอปนะคะก็จะเป็นแบบนี้ ไว้สแกนนะคะเวลาที่เราไปซื้อของที่ร้านค้าแม่ค้าจะสร้างบาร์โค้ด ราคาให้เรานะคะ นี่ก็คือตัวอย่างนะคะแม่ค้าไปซื้อของในราคา70 บาทนะคะ เงินแม่ค้าก็คือแม่ค้าจะจ่ายแค่35 บาท และอีก35 บาทก็คือรัฐบาลเขาจ่ายให้นะคะ เห็นไหมคะ ก็คือด้านบนจากที่มันมี800 บาท มันก็จะลบไป 35 บาท นี่คือเงินของรัฐบาลที่เขาจ่ายให้เรานะคะ แล้วก็ limit ในการใช้วันละ150 บาท อย่างเงี้ยมันก็จะเหลืออยู่115 บาทนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกวันหนึ่งของเรานะคะว่า คือเราไม่ได้ใช้150 บาทเนาะเมื่อวาน เราใช้ไปแค่70 บาท 70 บาท ในนั้นก็จะมีเงินของเรา35 บาท แล้วก็เงินรัฐบาล35 บาท ซึ่งมันก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ เงินมันก็จะอยู่ในนั้น คือ เห็นไหมคะ เข้ามาเช็ค ตอนนี้แม่ค้าก็กำลังจะเข้ามาเช็คยอดเงินนะคะว่า เห็นไหมคะ ที่เมื่อวานเติมไป50 บาท ใช้ไป35 บาทก็เหลือ15 บาทนะคะ ยังเหลือนะคะ แล้วมาดูหน้านี้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จาก เมื่อวาน limit ในการใช้เงินตรงข้างล่างที่มันเขียนว่า115ใช้ไปแล้ว35ใช่ไหมคะ พอมาวันนี้ เขาก็จะให้ใช้150เหมือนเดิมนะคะ ว่ายอดเงินข้างบน เราก็จะหายไป35 บาทจากที่เราใช้เมื่อวานนะคะ มีลูกค้าหลายคนนะคะบอกว่า ต้องใช้วันละ150 บาท ต้องใช้ให้หมดเลยไหมคะ ไม่จำเป็นนะคะแม่ค้าบอกเลยว่าไม่จำเป็น มี10 บาท 20 บาท เติมเข้าไปก็ใช้เท่านั้นก่อนก็ได้ค่ะ บางวันไม่ใช้เลยก็ได้นะคะ เงินไม่ได้หายไปไหนค่ะ นอกจากแอปกระเป๋าตังจะใช้ในโครงการคนละครึ่งนะคะ เราก็ สามารถเติมเงินมือถือ โอนเงิน จ่ายค่าน้ำค่าไฟ สาธารณูปโภคต่างๆนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ลองเข้าไปศึกษาดูนะคะ แอปนี้ทำได้หลายๆอย่างเลย สำหรับคลิปนี้แม่ค้าก็จะมาแชร์ความรู้เท่านี้นะคะ หากใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ